You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
สวัสดีครับพบกับรายการใหม่แกะกล่อง AnimeDouble F สนับสนุนโดย Channel Quality of Entertainment นะฮะ ในคลิปนี้ภูมิใจเสนอห้าอันดับโรคจิตขั้นเทพ จากสวัสดีผู้ชม เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องพูดว่า สวัสดีปีใหม่ ย้อนหลัง ถึงจะผ่านมาแล้วสองสัปดาห์แล้วนะฮะ ใช้ ผมไม่ได้อัปเดตมานานนะฮะต้องขออภัยด้วยนะติด ภารกิจหลายประการนะฮะ ต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งจริงๆนะครับที่ อัพช้าเพื่อเป็นการชดเชยครับเชิญชมกับสุดยอด ที่เราคัดสรรมานะ โรคจิตขั้นเทพเชิญชมได้นะบัดนี้นะครับ ยูฮู Number five เริ่มจากความเพี้ยนหลุดโลกของหนุ่มไม่ธรรมดา นามของเขาคือริวโนสเกะนอกจากจะเป็นฆาตกรโรคจิตที่วิตถารสุดๆแล้วตัวริวโนสเกะนั้นยังมีความกล้าบ้าบิ่น ที่จะคอยตามพลังเหนือธรรมชาติที่ไม่รู้ว่าจะนำหายนะมาสู่ตัวเองเมื่อไหร่นะครับ จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตของเขาเอง เขาก็ยังหัวเราะอย่างสนุกสนาน <laughs> คนแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ย
Why we lose.
Number four ระดับที่สี่ มาซาโอมิ เคเกะ ชายผู้มากไปด้วยปริศนาและความเป็นอมตะ หนึ่งในสี่ผู้ก่อตั้งอีเดน และส่วนในยุคปัจจุบันนั้นเขาคือโค้ชเบเกอร์หมายเลขสอง ผู้มีพลังเทียบเคียงหมายเลขหนึ่งหรืออาจจะเหนือกว่า เขายังทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบ โค้ชเบเกอร์คนอื่นๆ หรือที่เรียกว่าจังนะครับ ส่วนความผิดวิตฐานของเขาครับ คือเขาชอบเอาหนังสือประเภทอย่างว่าส่วนมากมักไปแนวเอ็มชนิดที่ว่าคลั่งไคล้เลยก็ว่าได้นะฮะ <laughs> เหมาะไหมล่ะของคนนี้
You say you wanna try, but you never do.
Number three อันดับที่สามคือกะชายที่รู้จักแต่ความสนุกสนานอย่างเดียว เขาต่อสู้มีเพียงเป้าหมายอย่างเดียวคือเพื่อความบันเทิงของตัวเองเท่านั้น อย่างอื่นเขาไม่สนใจ วิตฐานไหมล่ะ Number two อันดับที่สองก็คืออากาเมเนะคุโรโดะหรือที่เรียกกันว่าเจอทักเกอร์ งานอดิเรกก็คืองานฆ่าคน เรื่องความเก่งขั้นเทพ ไม่ต้องบอกใครนะครับ เขาสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้เพียงในพริบตา แถมยังเอาอุปกรณ์เครื่องจักรผ่าตัดออกมาใช้ได้ด้วย ว่าที่ไม่สามารถจินตนาการความตายได้ทำให้เขาไม่สามารถตายได้ Number one อันดับที่หนึ่งได้แก่ Undertaker แห่ง Black Butler เรื่องความสยดสยองบวกกับความจิตวิถานสุดขั้นเทพ ด้วยการนำคนตายมาฟื้นคืนชีพ และการที่เล่นงานซาตานแต่อย่างเซบาสเตียนจนจนมุมมาแล้ว
You say you wanna cry.
อย่าลืม ถ้าชอบและถูกใจให้กดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย